สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเรื่องราวความรักนะ สถานการณ์ในช่วงของเดือนกรกฎาคมครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างกับพลังงานความรักของคุณมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อเราไปติดตามกันนะคะสำหรับชาวราศีเมถุนนะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดแต่วันที่ 21 พฤษภาคม ถึงวันที่ 21 มิถุนายนนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยก็คือ รับชมของช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องแบ่งวันที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง แบบลัคนาแล้วก็ราศีดูได้นะคะ ดูควบคู่กันไป พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางหรือเพื่อความบันเทิงก็ได้ด้วยนะคะ แล้วในบางครั้งที่ขวัญพูดถึงพลังงานเขาอาจจะเป็นของคุณด้วยนะ เพราะว่าไพ่อาจจะสลับกันก็ได้ จะมี2ประเด็นก็คือว่าชาวราศีเมถุนคุณอาจจะเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาเอาเองนะคะ ว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนที่แม่หมอได้พูดมาบ้างนะ เอาละค่ะ ไพ่หลักของ ชาวราศีเมถุนนะคะ ได้ไพ่พระ ก็คือว่าช่วงนี้อยู่ในอาการที่คุณ ปลงปล่อยวางอะไรทำนองนั้น แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาอะไรจะเกิดก็เกิดนะคะ ทำใจดีสู้เสือก็ได้ ทำใจประมาณนั้นนะคะ คือน่าจะมีเรื่องที่คุณไม่โอเคกับคู่รักของคุณ เรื่องที่รบกวนจิตใจ เรื่องที่ทำให้คุณหงุดหงิดว้าวุ่น หรือ จะเป็นในลักษณะที่คุณและเขาอะค่ะ เหมือนกับว่ามีความคิดเห็นขัดแย้งกันไม่ตรงกัน ใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่ดื้อ ไม่มีเหตุผลเอาแต่ใจมีความเป็นเด็กค่อนข้างที่จะเยอะ เจ้าอารมณ์ก็ได้ด้วยนะคะ ขาดเหตุผลมากๆนะ ก็เลยทำให้ชาวราศีเมถุนรู้สึก ไม่โอเคนะคะ ไม่โอเคก็คือเหมือนกับว่า สร้างความน่ารำคาญไหมสำหรับบางท่านนะคะ ก็ต้องขออนุญาตพูดคำนี้ว่าอาจจะน่ารำคาญหรือน่าหงุดหงิดนิดนึง หรือบางท่านก็อาจจะรู้สึกผิดหวังในตัวคนรักของคุณนะคะ ความรักที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง หรือ ตั้งใจเอาไว้ทำนองนั้นนะคะ คุณอาจจะหวังกับเขาเยอะก็ได้ด้วย แต่ทีนี้นะคะ ด้วยนิสัยเขาก็ไม่ยอมแก้ไข สถานการณ์ที่ยังแก้ไขไม่ได้ เขาก็ดูเฉย บางครั้งคุณอาจจะตำหนิหรือเตือนเขาไปแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ปรับปรุงนะคะ ก็เลย ถ้าเปลี่ยนนิสัยเขาไม่ได้ก็ต้องกลับมาเปลี่ยนที่ตัวเอง <laughs> ยอมรับสภาวะที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้คุณและเขาในช่วงของเดือนกรกฎาคมน่าจะมีการได้เจอกันนะคะ สำหรับท่านที่ไม่ค่อยได้เจอกัน เดี๋ยวน่าจะมีการนัดเจอกันนัดทานข้าวอะไรทำนองนั้นก็ว่ากันไปนะคะ แต่ทีนี้ให้ระมัดระวังทางด้านคำพูดหน่อยนะ อาจจะมีการประชดประชันหรือคำพูดที่ ไม่น่ารักเนาะ ถ้าคุณเจอกับเขา ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็เฉยๆไว้นะคะ ไม่ต้องไปอะไรกับเขาเยอะก็ได้ สำหรับบางท่านนะคะ คุณรู้สึกว่า คู่รักของคุณแอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่านะคะ Judgment แล้วก็ไพ่2ไม่ใช่ไพ่2นะ ไพ่ The High Priestess ไพ่สุภาพสตรีเบอร์2นั่นเอง คุณมีเซนส์ ว่าคนรักของคุณกำลังคุยกับคนอื่นหรือเปล่า คุณรู้สึกนะคะ กำลังจับผิดก็ได้สำหรับบางท่าน มีใครคนอื่นไหมนะคะ สิ่งที่คุณต้องการจะรู้ สิ่งที่คุณต้องการจะทราบ หรือกำลังอยู่ในอาการที่จับผิด แฟนของเรานั่นเองนะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีเมษ มีชาวราศีพฤษภ มีราศีกุมนะคะ ธาตุดิน เอาละ ยังไงดีชาวราศีเมถุน ลักษณะนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องปล่อยวาง แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาหรือช่างมันเถอะ คิดดีทำดีนะช่วงนี้ชาวราศีเมถุน คิดแง่บวกนะ ถึงแม้ว่าสภาวะที่เกิดขึ้นจะไม่ได้ดั่งใจ จะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการ หรือ น่าหงุดหงิด แต่คุณก็สามารถเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่กรณีของคุณคู่รักของคุณนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง จากหน้าไพ่ได้ไพ่แห่งคนรักเก่ากลับมานะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนเก่าของคุณหรือเปล่า เป็นคนที่คุณเคยหรือเคยคบกันมาแล้วทีนี้เขากลับมาไหมนะคะ ถ้าไม่ใช่ในบางท่านก็จะเป็น มีเขาเรียกว่ามีพลังงานคนรักเก่ากลับมา อีกคนนึง คือเขาอาจจะมีคุณอยู่แล้วทีนี้คุณคิดว่าเขากลับไปคุยกับคนรักเก่าเขาหรือเปล่า ยังไม่ขาดกันไหม ยังไปเจอกันอยู่หรือเปล่า ยังรักกันอยู่ไหม ทำนองนั้นนะคะ ถ้าจะถามว่าเขายังคุยกันอยู่ไหม น่าจะมีการได้คุยกัน แต่ทีนี้ความสัมพันธ์ของเขาอ่ะ คือ น่าจะจบลงไปแล้วไหมนะคะ เพราะว่าได้ไพ่8ถ้วย 10ดาบเข้ามาอยู่นั่นเอง เขาอาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ยังจะต้องคุยกัน หรืออาจจะเกี่ยวพันในเรื่องของอดีตแล้วยังไม่สะสางกันให้จบนะคะ น่าจะมีเรื่องต้องคุยนั่นแหละ เรื่องการเงินหรือเรื่องอะไร เรื่องงานก็ว่ากันไปนะคะ มาถามดูว่าเรื่องหัวใจเขาเป็นไง เขายังรัก คนรักเก่าเขาหรือเปล่า ที่คุณดื้อใส่เขาเนี่ยชาวราศีเมถุนเป็นเพราะว่าคุณระแวงเขาไหม คุณคิดว่าเขากลับไปคุยกับคนรักเก่าเขาหรือเปล่า เขาคิดยังไงกับคนรักเก่าคะ หนึ่งเหรียญเรื่องการเงินนะ อุ้ย คนรักเก่าเขามาง้อเหรอ บางท่านนะคะ บางท่านก็เป็นในเรื่องของการเงิน แต่บางท่านก็เป็นในเรื่องของคนรักเก่าเข้ามาง้อ แต่ทีนี้การกลับเข้ามานะคะ มีไพ่สามดาบเข้ามาประกบก็คือว่า หัวใจที่มันบอบช้ำไปแล้ว มันถูกทำร้ายไปแล้ว กลับมามันก็ไม่เหมือนเดิมไง สักครู่นะคะ อธิบายหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้าง เขาจะเอายังไงต่อไปกับคนรักเก่า หนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วย คิงถือถ้วย เอ๊ะ คือจะบอกว่า เขาเหมือนกับมีความเกี่ยวพันหรือแม้แต่คนรักเก่าเขาเข้ามาง้อ แต่ทีนี้มี The Fool แล้วก็สามดาบ จะเป็นอาการที่เขาเจ็บ แล้วจำ เขายังไม่ไว้ใจหรือ เขายังไม่ได้ใส่ใจยังไม่ได้สนใจกับคนรักเก่ามากนะคะ คุยไหมก็คุย แต่ทีนี้อาจจะยังไม่เชื่อใจ ก็ได้ เขาต้องการเป็นอิสระจากคนรักเก่าอะค่ะ ความคิดแบบนั้น แล้วทีนี้นะคะ คนนี้น่ะ ในกรณีที่เขามีปฏิสัมพันธ์หรือยังไม่ขาดกับคนรักเก่า หรือคนรักเก่าเข้ามาง้อเขา ทีนี้เขาคิดยังไงกับชาวราศีเมถุนนะคะ อันนี้สำหรับท่านที่เจอพลังงานนี้นะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เอ๊ะ อีกหนึ่งใบสิ โอ้ ในลักษณะที่คุณเข้าไปตอนที่เขาอาจจะมีปัญหา กับคนรักเก่า แล้วทีนี้คนรักเก่าเขากลับมา คุณก็จะกลายเป็นคนที่ซ้อน เขาหรือเปล่า เหตุอาจจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ตั้งใจ ก็ได้ มีโอกาสที่คุณและเขาอะค่ะจะได้เขาเรียกว่ามีปัญหากัน อาจจะทะเลาะกัน ถ้าไม่ถึงขั้นทะเลาะก็เป็นการประชดประชัน แล้วทีนี้ก็ บล็อกเลย ในบางท่านก็บล็อกไปเลยนะคะ ชาวราศีเมถุน ถ้าคุณรู้ว่าเขา คุยกับคนอื่นหรือยังไม่ขาดกับแฟนเก่า เมื่อไหร่ที่คุณรู้ คุณบล็อกเลย คุณอาจจะปฏิเสธหรือไม่เอาเลย ทำนองนั้น เพราะว่า ชาวเมถุนคุณก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีจิตใจดี รู้จักผิดชอบชั่วดี รู้ว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิด นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ยอม ทำความผิดนะ ก็เลยเหมือนกับว่า ไม่เอาดีกว่านะคะ ไม่ฟัง ไม่ยอมฟังอะไรทั้งสิ้นก็คุณยังมี คนของคุณอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ มาดูซิสำหรับท่านที่ ยังไงดีล่ะ เหมือนกับว่าคุณกำลังจดจดจ้องจ้องสงสัยนะคะว่า เขามีคนอื่นอยู่นะ สิ่งที่คุณสงสัยนั่นแหละค่ะ เหมือนกับว่าคุณมีเซนส์นะชาวราศีเมถุน สิ่งที่คุณสงสัยนั่นแหละ แวบแรกนั่นแหละคือ จะเป็น ไพ่ฝั่งนี้นะคะรักซ้อน สำหรับท่านที่อาจจะไม่ได้เจอพลังงานแบบนี้ล่ะนะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ก็ยังจะต้องเลือกดูกันต่อไปนะคะ คนเก่าเนาะคนเก่าก็เด่น หรือว่า ชาวเมถุนคุณก็มีคนคุยอยู่แล้ว เหมือนกันนะคะคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วทีนี้เขาเหมือนกับว่าจะมีการทักหาคุณหรือได้พูดคุยกับเขาทำนองนั้น นะคะ คุณก็สามารถเลือกได้นะชาวราศีเมถุน ไม่มีคนนี้คนนี้ไม่ใช่ก็มีคนใหม่เข้ามาให้คุณได้พูดได้คุย บางท่านก็เลือกที่จะคุยหลายๆคนเอาไว้ว่าใครดีที่สุดสำหรับเรา ทำนองนั้นนะคะก็ยังจะอยู่ในช่วงของรักแห่งทางเลือกแห่งทาง รักแห่งตัวเลือกแห่งทางเลือกต่อไป นะคะ ส่วนท่านที่กำลัง มีปัญหากันนะคะ คนที่เป็นครอบครัวก็ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ ถ้าอะไรยังไงไม่ใช่ก็ถอยเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเสียหายกับเราไปมากกว่านี้นั่นเอง เขามีการปิดบังบางสิ่งบางอย่างกับเราอยู่ด้วยนะ ชาวราศีเมถุนกับคนรักของคุณนะคะ เอาล่ะ ในเรื่องของ ความรักชาวราศีเมถุนก็ประมาณนี้นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตรงไหนดีก็เก็บเอาไปเป็นกำลังใจนะ ตรงไหนที่เป็นพลังงานด้านลบก็ขอให้คุณเอาไปเป็นข้อระมัดระวังแล้วกันนะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวขวัญก็ได้ให้ ID LINE ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะ ก็ แอดกันเข้ามาสอบถามค่าครูกันก่อน พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเข้ามาจองคิวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามาปรึกษาหารือกันในกรณีที่คุณอาจจะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ จะไปทางไหนดี จะแก้ไขแบบไหน เขาจริงใจกับเราหรือเปล่า หรือว่า เราควรที่จะเอายังไงต่อไปนะคะ เข้ามา ปรึกษากับไพ่ดูเผื่อไพ่จะมีข้อคิด มีคำแนะนำเพื่อที่จะให้คุณเอาไปประกอบการตัดสินใจ อาจจะช่วยให้คุณสบายใจขึ้น หรืออาจจะให้คุณเห็นหนทางที่จะไปมากกว่าปัจจุบันนี้นะคะ เอาล่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ